พิธาเผยอุ๊งอิ๊งพูดอะไรในวันที่ฉีกสัญญา MOU เมื่อวานนี้นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคก้าวไกลได้เข้ามาพูดคุยและเปิดใจคนดังนั่งเคลียร์โดยในวันนี้เป็นการพูดถึงประเด็นทางการเมืองว่าหลังจากที่มติการประชุมของสสในพรรคก้าวไกลได้ยืนยันแล้วว่าจะไม่โหวตให้แคนดิเดตนายกจากพรรคเพื่อไทย นายพิธามีความรู้สึกอย่างไรบ้างและในวันที่พรรคเดินทางมาขอโทษเรื่องที่ฉีกสัญญา MOU มีการพูดคุยเรื่องอะไรบ้าง โดยนายพิธาเปิดเผยว่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับผมมันไม่ใช่เรื่องเก่ามันเป็นแค่บทละครที่เคยเกิดขึ้นแล้วตั้งแต่สมัยก่อน พรรคอนาคตใหม่ผมไม่โกรธไม่เกลียดและไม่กลัวแต่ทำให้ผมกล้าขึ้นกล้าที่จะฟังคนอื่นกล้าที่จะมีความหวังในการแก้ปัญหาแต่ละข้อเรื่องนี้ไม่ได้เป็นเรื่องของบุคคลแต่เป็นเรื่องของประเทศกับประชาชนเอาระบบมาก่อนตัวบุคคลมันจะดีที่สุด อนาคตของประเทศที่นำโดยคนของผมมีทุกๆคนอยู่ในนั้นการนำของผมต้องมีฉันทามติของประชาชน ผมจะฟังให้มากกว่าพูดไม่ต้องให้ผมเป็นฮีโร่ประเทศนี้ต้องการระบบมากกว่าฮีโร่คนใดคนหนึ่งการเมืองในแบบของเราคือเกรงใจประชาชนแต่บางคนเกรงใจทุกอย่างยกเว้นประชาชน ซึ่งเราพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าบ้านใหญ่ก็บ้านใหญ่เรามาได้ครึ่งทางแล้ว เมื่อวันที่ 15 มีมติพรรคออกมาให้เห็นว่าสสได้มีการโหวตเห็นว่ามีการตั้งรัฐบาลข้ามขั้วก็คงเป็นไปไม่ได้ที่จะโหวตให้แคนดิเดตพรรคเพื่อไทย ข้อที่ 2 มันมีสัจจะที่ผมเคยให้ไว้กับประชาชนซึ่งถ้าเอาพรรคและประชาชนเป็นหลักก็แน่นอนว่าเราจะไม่โหวต เมื่อถามว่าถ้าสมมติว่าไม่ได้อะไรเลย ต่อให้ไม่ได้อะไรเลยก็ไม่เป็นไรสมัยที่แล้วก้าวไกลมีสสแค่50คนสมัยนี้เพิ่มขึ้นมา3เท่ามีตั้ง150เรายังตื่นเต้นที่จะทำงานให้ประชาชนอยู่เรายังมีสสที่ทำงานแก้ปัญหาให้ประชาชนได้อยู่ เมื่อถามถึงวันที่ฉีกสัญญา MOU คุณพิธาก็ตอบว่าเขาไม่ได้แจ้งกับผมโดยตรงนะเป็นการแจ้งกับคณะเจรจาทีมผม ว่าดูแล้วไปต่อไม่ได้ขอฉีก MOU ทั้งสองฉบับถ้าจะให้ตอบความรู้สึกสั้นๆก็น่าเสียดายครับ คุณอุ๊งอิ๊งก็บอกเหตุผลว่าทำไมถึงไปต่อไม่ได้เล่าให้ฟังถึงเหตุและผลพอไปจับกับพรรคอื่นมาเขาก็บอกว่าไม่อยากจับมือกับก้าวไกลอย่างเดียวทางเราก็รับฟังซึ่งเราก็แจ้งกลับไปว่าการโหวตต้องฟังเสียงสสซึ่งสสตัดสินใจไม่ได้เขาก็ลงไปถามเจ้าของเสียงคือประชาชนและจึงได้มติเหมือนเมื่อวานที่บอกไปและเมื่อถามถึงประเด็นของการลดเบี้ยผู้สูงอายุ นายพิธาก็ตอบว่าฝนตกไม่ทั่วฟ้าเยียวยาไม่ทั่วถึงตอนนั้นที่ผมได้ลงพื้นที่เห็นพ่อแก่แม่เฒ่าเขาลำบากขนาดไหนเดือนละ600ตกวันละ20บาทการช่วยคนชราคือช่วยรุ่นผมด้วยไม่ใช่ต้องมากังวลว่าต้องให้คุณพ่อคุณแม่อย่างเดียว คนรุ่นผมจะได้มีกำลังที่จะกล้าเสี่ยงการทำธุรกิจต่างๆเพราะพ่อแม่ของเราจะมีคนดูแลแล้วตอนเก็บภาษีเก็บทุกคนแต่ช่วงเวลาช่วยจงใจเลือกช่วย ยังคงยืนยันหนักแน่นนะคะว่าเอาประชาชนมาก่อน